สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะฮะ มาครับคลิปนี้ครับผม ก็จะเป็นการเปิดแพ็คอีกเหมือนเดิมนะ เกมก็ได้อัปเดตนะฮะวันนี้ อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็เพิ่งมีเวลาเข้าก็ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำงานทั้งวันเลยฮะวันนี้ มาก็จะได้ลงคลิปตอนเย็นๆนี่แหละ จริงๆอ่ะอยากลง ใจจะขาดอ่ะแต่ว่า <laughs> ต้องทำงานนะติดงานนะฮะ มาได้ลงตอนเย็นนะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ มา คลิปนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนะฮะ Iconic Moment นะ รอบนี้เป็นของ Manchester United นะฮะ ซึ่งแพ็คนี้นี่เลยฮะ มีเซอร์ไพรส์นะฮะ ฟอร์ลันฮะ ตั้งแต่ผมเล่น ID นี้มาผมไม่เคยได้เปิดเลยนะ ฟอร์ลันฮะ แล้วก็ ช่วงจังหวะที่มีทองพอดี มา เดี๋ยวจะมาลองสูตร <laughs> สูตรอีกแล้ว ว่าผมจะได้ไหมนะ สูตร เหมือนคลิปที่แล้วแหละ เอา ผมก็ยังไม่ได้ดูใครนะ เห็นแต่พี่ๆแบบ เขาเปิดได้กันเกมอัปเดตเสร็จเขาก็เปิดกัน ผมก็เปิดได้นะ แต่ว่า <laughs> ไม่มีเวลา ตัดคลิปลงนะฮะ พอดี ยุ่งงานมากช่วงนี้นะฮะ มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแมนยูก่อน นักเตะแมนยูผมก็มี กี่ตัววะ 4 ตัวนะฮะ 4 คน มีเดอะไวท์ยอกนะฮะ แล้วก็ นี่ครับรอบสั้นนะฮะ แล้วก็เออร์วิน แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็น นี่เดวิดแบ็คแฮมนะฮะ ตัวโกงเลยตัวนี้ มาเราก็จะมาจัดเซตแมนยูนะวันนี้เพื่อที่จะตามล่า 2 คน แอชลีย์โค แล้วก็ ฟอร์ลันนะฮะ ใครก็ได้นะ 2 ตัวนี้ <laughs> ใครก็ได้อีกแล้วนะ 2 ตัวนี้นะ ฟอร์ลัน แล้วก็แอชลีย์โคนะ ส่วนยอกผมมีแล้วนะ 2 ตัวเลยยอก มี 2 ตัว ได้มาจาก EP ก่อนๆนู่นที่มากับคากาวะนะฮะ ได้ตัวเดียวนะฮะ ได้ยอกตัวเดียวนะ จริงๆอยากได้โคนะ เพราะว่าโคสวย แต่โคไปได้อีก ID รองนะฮะ ID ที่จะแจกนะ มา นี่เลยฮะ แผนก็จะประมาณนี้ก่อนนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ถ้าใครเข้ามาชมใหม่ หรือว่า เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ มาเล่นกิจกรรมด้วยกันนะฮะ ถึง 1,000 ซับ เดี๋ยวผมจะมาแจก ID ลองนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ มา สูตรจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เลยฟอร์รันนะอยากได้ฟอร์รันนะ เดี๋ยวขอ เลือกกด ใครก่อนมาอ้าวฟอร์รันก่อนมา อยากได้ฟอร์รันก็กดฟอร์รันนี่แหละเอา <laughs> ไม่รู้จะกดตัวไหนก่อนนะฮะมาฟอร์รันนะฮะดูค่าพลังนะฮะ กด2ครั้งเหมือนเดิมเอา เพราะว่า เราจะเอาจากสูตรที่แล้วนะ <laughs> 2ครั้งเนี่ยไม่ต้องกดเยอะ2ครั้งดูค่าพลังนะแล้วก็กดนี่ประมาณ4วินะฮะ 4-5 วินี่แหละนับเร็วๆหน่อยนึง ตอนนี้ก็5วินะฮะมาจะมาไหมนะร้อยทองแรก มา <laughs> เฮ้ย มาเลยว่ะโอ้ออกง่ายเลยอย่ายอกนะ ถ้ายอกนี่โอ้จบเลยนะบอกเลยแขนยาวมันแขนยาวหมดไหมว่าแพ็คนี้ผมว่าแขนยาวหมดนะใครวะฟอร์รัน เฮ้ย ร้อยทองแรกท่านผู้ชม ร้อยทองแรก เรียบร้อยครับฟอร์รันครับผม โอ้ จะล่าต่อดีไหมนี่ เฮ้ย ขอแคปไว้ก่อนท่านผู้ชมแคปไปอวดเพื่อนกันโอ้โห ฟอร์รัน เป็นไปได้ว่ะร้อยทองแรกนะท่านผู้ชมโอ้พูดไม่ออกเลยค้าง มาเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเอาต่อ มารอบนี้มาที่โคบ้างนะอยากได้โคนะโอ้โหรอยทองแรกฟอร์รันมา มีใครได้ รอยทองแรกเหมือนผมไหมท่านผู้ชม สูตรก็แบบที่ผมเปิดเลยนะไปดูนะก็กลับไปดูก็ได้นะใครดูไม่ทันนะ ผมก็ยังเปิดไปพูดไปแบบ มาเลยอ่ะ เฮ้ย มาอีกไหมท่านผู้ชมติดกันไหม มา นึกว่าจะติดถ้าติดกันฟุกนะ <laughs> ไม่ใช่สูตรแล้วฟุกเลยทีนี้เกมบั๊กด้วย <laughs> เฮ้ยรอยทองแรกมาว่ะเจ๋งว่ะ ถ้าใครได้ตัวไหนหรือได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะท่านผู้ชม สูตร แนะนำมาได้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะพอดีช่วงนี้มีเหรียญเห็นไหมพี่ๆทุกคนเขากำลังลงคลิปกันเลยอย่างเยอะเลยนะผมก็ไม่เอาออกนะ ให้ดูเลยว่า เขาน่าจะอยากได้ฟอร์รันเหมือนกันนะเพราะว่าอู้นานมากฟอร์รันกว่าจะมา ตั้งแต่ผมเล่นมา รู้สึกว่าจะ ครั้งเดียวหรือเปล่าวะได้เปิดไหมวะน่าจะแต่ไม่ได้เปิดแต่เห็นนะตอนนั้นนะ มา เปิดสเกลทิ้งไปนะเมื่อกี้นะสูตรเดิมนะฮะเอาฟอร์รันอีกเหมือนเดิมฮะเผื่อจะมานะได้โคบอกเลยจบเลยนะไม่มี EP ต่อไปนะ <laughs> ถ้าได้โคนะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเปิดไปเรื่อยๆถ้าไม่ออกก็ให้รีเกมนะหรือว่าพักไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะมันเป็นแนวทางอะ มาไหม5 วิครับ นึกว่าจะ ชมพูมาอีก เปิดทุกครั้งก็ลุ้นทุกครั้งอยู่ดีอ่ะเอา หมดไปเท่าไหร่แล้วหมด300แล้วท่านผู้ชมนะ ถ้าใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ถึง 1,000 ซับเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจกเดี๋ยวจะเอากิจกรรมแจก ID มา ให้กันนะมาให้เล่นกัน <laughs> มาที่ยอกบ้างรอบนี้ ยอกก็สุดนะท่านผู้ชมนะผมรีวิวไว้อยู่นะรีวิวเป็นทีมแมนยูเลย เป็นเซต icon แมนยูเข้าไปดูได้นะ หาดูได้นะฮะมา ไม่มานะฮะ เอาแต่แบบ กดแต่2ครั้งนี่แหละเอาไม่ต้องกดเยอะน้อย มาหมดไป400แล้วนะเพราะว่ามี 1,800 นะฮะ มาขอเปิด100ทองก่อนนะแล้วก็จะขอ พักไว้ก่อนขอรีเกมไว้ก่อนนะ ขออีก100ทองนะฮะ มาหัวแล้วก็มาท้ายมา เหมือนคลิปก่อนเลยนะถ้ามาหัวมาท้ายนี่สุดนะบอกเลยนะคลิปตามล่าเนมานะเข้าไปดูได้นะฮะท่านผู้ชม หรือใครมีสูตรยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มาปิดหัวปิดท้ายนะจ็อบปิดจ็อบเลยนะถ้ามานี่นะแอชลีโคนะ มา ไม่มานะฮะ ลงที่อังกฤษครับบอลดำแน่อังกฤษเนี่ยมันว่าไง บอลดำจริงๆครับเบอร์18แมนยูน่าจะบูโน่เฟอร์นันด์นะ ก็เรียบร้อยนะหมด500เดี๋ยวผมจะมาเปิด ในรอบต่อไปนะเดี๋ยวมี EP 2ครับตามล่าแอชลีโคนะฮะ เดี๋ยวขออัพก่อนนะอัพให้ดูเลยฟอรันนี่ โอ้ไม่คิดว่าจะได้นะท่านผู้ชมนะหรือ บางทีก็คิดอยู่ไม่ใช่ไม่คิดอยากได้ คิดอยู่แต่ว่าน่าจะหมดเยอะนะฮะผมคิดว่าน่าจะหมดเยอะนะไม่คิดว่า100ทองจะมานะ สุดเนี่ยไม่รู้เป็นสูตรหรือแนวทางหรือฟุก เอา มันก็เป็นแค่เทคนิคอะท่านผู้ชมถามว่าสูตรจริงๆมันก็ไม่ 100%นะ เต็มไหมเต็มไหม เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยครับผม97นะฮะ อย่างสุดบอกเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเหมือนเดิมนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับ เจอกัน EP หน้านะท่านผู้ชมนะนี่เลย99ครับผมเจอกันครับผม